สวัสดีครับ ผมทนายไอทีนะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ด่วนมาหนักแน่ พื้นที่สีแดงเตรียมรับมือ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ข่าวจากสถานีโทรทัศน์ไทย PBS นะครับ เตือนไต้ฝุ่นโนอึลแรงเทียบโพดุลเคยถล่มอีสานปีก่อน อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาชี้พายุโนอึลที่พัฒนาเป็นพายุไต้ฝุ่นมีทิศทางเคลื่อนเข้าเวียดนามและจะเคลื่อนเข้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือของไทยในวันที่ 18 กันยายนนี้ จะมีฝนตกหนักลมแรงและเสี่ยงน้ำท่วมหนักเทียบพายุโพดุลที่เคยถล่มจังหวัดนครพนมเมื่อปี 62 วันที่ 17 กันยายน 63 ไทย PBS ออนไลน์สัมภาษณ์นาวาอากาศเอกสมศักดิ์ขาวสุวรรณอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยากล่าวถึงสถานการณ์พายุโนอึลที่มีแนวโน้มทวีความรุนแรงขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่น และกำลังจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง ระหว่างเมืองเวและเมืองดานัง และเคลื่อนเข้าสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือของประเทศไทย ในช่วงวันที่ 18-20 กันยายนนี้ ส่งผลให้เกือบทุกจังหวัดได้รับผลกระทบฝนตกหนักและเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันในขณะทำข่าวตอนนี้น่าจะเข้าเมืองไทยแล้วนะครับโดยจากการประเมินเส้นทางพายุที่จะเข้าไทยวันแรก 18 กันยายนนี้ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเช่นจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬนครพนมมุกดาหารสกลนครกาฬสินธุ์มหาสารคามขอนแก่นชัยภูมิ นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ อุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสธรและร้อยเอ็ดจะต้องเตรียมรับมือกับฝนตกหนักและน้ำท่วมฉับพลัน เพราะการระบายน้ำฝนที่ตกลงจากพายุจะไม่ทันขณะนี้เทียบว่าพายุโนอึลอาจจะมีผลกระทบและความรุนแรงเท่ากับพายุโซนร้อนโพดุล ที่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยบริเวณอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมเมื่อวันที่ 30 สิงหาคม 2562 ซึ่งกรณีของโพดุลเมื่อเคลื่อนเข้าไทยแล้วแช่หยุดนิ่งทำให้น้ำท่วมเป็นวงกว้างอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยากล่าวอีกว่าขณะนี้ต้องดูว่าพายุโนอึลที่เข้าเวียดนามและลาวแล้วจนมาถึงขอบประเทศไทยทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พลังงานลดระดับลงไปหรือไม่ ถ้าลดลงจะอ่อนกำลังเป็นโซนร้อนแต่ก็มีการประสานจังหวัดและท้องถิ่นที่มีเส้นทางที่พายุเข้าถึงทั้งหมด เพื่อเตรียมรองรับสถานการณ์แบบรุนแรงที่สุดรายงานพลเอกประวิตรพรุ่งนี้ อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยากล่าวอีกว่ามีการคาดการณ์ว่าเกณฑ์ฝนตกสูงสุดภาคตะวันออกเฉียงเหนือสูงกว่า 90 มิลลิเมตรขึ้นและเป็นการประเมินในพื้นที่สีแดงเพื่อให้จังหวัดเตรียมรับมือ ซึ่งวันนี้ได้ลงพื้นที่และหารือร่วมกันและจะนำไปรายงานต่อพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกอนช.และจะมีแถลงข่าวเวลา 14.00 น.ที่กรมอุตุนิยมวิทยาสำหรับพายุโนอึลถือเป็นพายุกำลังแรงลูกที่ 5 ที่ก่อตัวในทะเลจีนใต้ของปีนี้ ถัดจากพายุไต้ฝุ่นฮีโกส ที่ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมในจังหวัดเสี่ยงภาคเหนือที่แรงที่สุดคือ จังหวัดน่านประมาณ 4-5 อำเภอ ที่เกิดน้ำท่วมฉับพลันเปิดพื้นที่พายุโนอึลจ่อเข้าไทยช่วง 18-19 กันยายนนี้ ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเมื่อเวลา 16.00 น.พายุระดับที่ 3 โซนร้อนโนอึลบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ 460 กิโลเมตรทางด้านตะวันออกของเมืองดานังประเทศเวียดนามมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือด้วยความเร็ว 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง ระหว่างเมืองเวและเมืองดานัง และเคลื่อนเข้าสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือในช่วงวันที่ 18-20 กันยายนนี้ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นโดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากและมีลมแรงบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยเริ่มมีผลกระทบในตะวันออกเฉียงเหนือก่อน หลังจากนั้นภาคเหนือและภาคอื่นๆจะมีผลกระทบในระยะต่อไปขอให้ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ และระวังอันตรายจากลมแรงโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่และสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงด้วยคาดว่าพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบวันที่ 18 กันยายนนี้บริเวณที่มีฝนตกหนักถึงหนักมาก ภาคเหนือจังหวัดพิษณุโลกเพชรบูรณ์ตากสุโขทัยกำแพงเพชร และพิจิตร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลยหนองบัวลำพู อุดรธานีหนองคายบึงกาฬ นครพนมมุกดาหารสกลนครกาฬสินธุ์มหาสารคามขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมา บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี อำนาจเจริญยโสธรและร้อยเอ็ด ภาคกลางจังหวัดลพบุรีและสระบุรี ภาคตะวันออกจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีและยองจันทบุรีและตราด ภาคใต้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพร สุราษฎร์ธานีระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูล ประเมินสถานการณ์พายุทุก1ชั่วโมง ศูนย์บัญชาการรับมือพายุโนอึลซึ่งอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีคาดการณ์ว่า พายุโนอึลอาจทวีกำลังแรงเป็นพายุไต้ฝุ่น จะประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดทุก1ชั่วโมง ซึ่งเครือข่ายเฝ้าระวังภัยน้ำท่วมภาคประชาชน จังหวัดอุบลราชธานี แจ้งเตือนชุมชนสองฝั่งแม่น้ำมูล เขตเทศบาลนครอุบลราชธานี และเทศบาลเมืองวารินชำราบรวมกว่า 40 ชุมชน โดยเฉพาะการเตรียมของขึ้นที่สูง ขณะที่อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด จุดบรรจบลำน้ำยังและแม่น้ำชี มีปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากทุกปี ล่าสุดชลประทานนำเอาเครื่องผลักดันน้ำไปติดตั้งไว้ 20 เครื่อง เพื่อเร่งระบายน้ำลงแม่น้ำชี ในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือที่เสี่ยงน้ำล้นตลิ่ง เริ่มแผนระบายน้ำรอฝนแล้ว เช่น ชลประทานจังหวัดพิจิตร เปิดประตูระบายน้ำเขื่อนไฮดรอลิกขนาดกลาง ที่บ้านจระเข้ผอม ตำบลลังนก อำเภอสามง่าม เร่งระบายน้ำในแม่น้ำยม ซึ่งขณะนี้ยังมีระดับต่ำกว่าตลิ่ง 3 เมตร ส่วนที่อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก ฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 3 ประเมินว่า หากทุ่งบางระกำมีน้ำมากจะใช้ช่องทางด่วนน้ำและประตูระบายน้ำจัดการระดับน้ำในคลองบางแก้ว ด้านปภ.น่าน เตรียมพร้อมรับมือน้ำป่า ดินโคลนถล่มในพื้นที่เสี่ยง 403 หมู่บ้าน เตือนให้ประชาชนหมั่นสังเกตสีของน้ำและการเคลื่อนตัวของดิน ตอนนี้พายุโนอึลมาถึงประเทศไทยแล้วนะครับ ท่านที่อยู่ในเขตเสี่ยงภัยเตรียมรับมือกันด้วยนะครับ โดยจะมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 20 กันยายนนี้นะครับ 60 จังหวัดเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลัน ข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับ วันนี้ผมทนายไอทีก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ